โอ้โหจุกท้องแล้วจากข้าวมันไก่
แต่ว่ายังกินได้อีก
อยากขอจุกๆกับเรื่องราวของเงินทอง
พี่
ร้านเด็ดเลยนะ
ก่อนจะเสี่ยงโชคอ่ะกินข้าวก่อน
เอาไป ต่ออีกเหรอ
เช้าเช้าเนี่ยคนไทยนะไม่ทานข้าวมันไก่ก็จะต้องทานพวกแบบว่าซาลาเปาขนมจีบติ่มซำ
ครับ ติ่มซำ และถ้าพูดถึงร้านติ่มซำเด็ดของสะพานควาย
ทำไมวันนี้พ่นเยอะจังอ่ะร้านนี้คือ
ร้านจง
จงติ่มซำ
เข้ามาว่ากลาง
แล้วดูดินึกว่าอยู่ฮ่องกงอ่ะคือแต่งร้านสวยมากอ่ะพี่เสิร์ช
ใช่ อยากแจ่ม
อะไรเด็ดอะไรดวงเข้าไปจัดข้างในกันดีกว่าค่ะ ปิ้งเสกมาแล้วค่ะเราพาทุกคนมาเช็คอินที่จงติ่มซำ
จงติ่มซำอยู่ใกล้ๆกับร้านสีเหลืองโภชนาเดินมาเปรียวถึงแล้ว
ใช่แล้วแล้วร้านน่ารักมากร้านสวยมากอ่ะ
นะฮะ บรรยากาศดีชื่อร้านว่าจงจงก็คือมีสี่เหลี่ยมแล้วก็ขีดตรงกลางแปลว่ากลาง
เป็นชื่อเจ้าของร้านใช่
ใช่คุณจงวันนี้ติดภารกิจ
จงโปรดเลี้ยวมองมองคนข้างเคียงตรงไหนคะ
จง ที่ไม่ออก จงกินร้านนี้เปิดมา5 ปีแล้วแล้วก็สูตรเนี่ยมาจากคุณพ่อคุณแม่
จริงๆคุณพ่อคุณแม่ก็เปิดร้านติ่มซำมาก่อนแล้วคุณจงเขาก็อยากแบบว่าสืบทอดคุณจงใน
เหรอ
recommend มาแล้วว่าเมนูเด็ดที่นี่มีอะไรบ้างขอบีให้ดูเลยได้ไหมเขาบอกเป็นซาลาเปาหมูย่าง
นั่นคือ เป็นชาโคด้วยนะ
ค่ะเป็นนี้แล้วนุ่มนี่คือแป้งนุ่มมากแล้วมาร้อนๆทุกคนดู โอ
ข้างในเป็นหมูย่างครับอุ้ยน่าทานนะโอ้โหน่ากินมาก
้ย กินเลยนะ
กินเลย
โหมันนุ่มมันดูนุ่มอ่ะกินแล้วนะแป้งนุ่มมากอันดับแรกหอม
เป็นไง เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังนะของเขาว่าเฮ้ย
พูดป่ะห้ามพูดว่ามีความสุข
ดี ดีและโดนเราถามสดๆเลยสนนราคาเท่าไหร่ครับเนี้ย
28 บาทโคตรถูก
ถูกมาก
อร่อยมากคือแป้งนุ่ม ก็มีความเหนียวหนึบสไตล์แบบซาลาเปาอร่อยอ่ะแป้งบางไม่ได้หนามากแล้วมาร้อนๆตัวไส้ก็
แล้วรสชาติคล้ายๆกับหมูแดงนะแต่ว่ามันมีความกลิ่นแบบหมูย่างนิดนึง
หอม อร่อยอร่อยมากหมดเลย อร่อยมากจริง
นี่ถ่าย7 ล้าน
ไม่เป็นไรของอร่อยต้องกินให้หมดอย่าให้เหลืออันนี้เนี่ยปกตินี่ชอบกินซาลาเปาลาวามากแต่ยังไม่เคยเจอลาวาทอดอย่างนี้เลยอ่ะ
เป็นซาลาเปาลาวาไข่เค็มทอด ใช่
ไข่เค็มลาวาเหรอ
ใช่ 1 2 3 อุ้ยทางนี้อุ้ย
อ๋อไม่ได้
ไปอยู่เฉยๆไปอยู่เฉยดิ ฟังสิ ฟัง
โคตรอร่อย อร่อย
ต้องเรียกว่าในห้วงอร่อยมาก
ถ้าคุณไปทานพวกร้านที่เขาขายปูของสิงคโปร์เขาจะมีซาลาเปาทอดเป็นหมั่นโถเนาะแต่อันนี้มันมีไส้ด้วยมันมีความหอมของแป้งความทอดได้กรอบแล้วไส้ ลาวาข้างในมันก็แบบให้รสชาติอ่ะ
ดี
อร่อยมากต่อไป
Next station ขนมจีบโคตรปู
เชิญคุณ
นะฮะขนมจีบโคตรปูนะต้องบอกเป็นขนมจีบที่ใหญ่มากมีอยู่5 ลูก
5 ลูก198
ต้องบอกคุ้มเพราะว่าเป็นโคตรปูเราจะรู้ที่ว่ามันโคตรปูยังไง
ก็ตีซะลูกละเกือบ40กินก่อนกินก่อน
คุณผู้ชม อร่อยมาก
มีความสุขไหมมีความสุขไหม
happy นะกิน happy อร่อยมากเลยอ่ะ
เนื้อปูเต็มๆคำแล้วก็แป้งบาง
Next station เป็นห้าเก๋าห้าเก๋านะฮะเราทำการแบ่งซีกแล้วแบ่งกับคุณแนนคนละครึ่ง กุ้งเต็มๆคำอร่อย
แป้งนุ่ม
คุณผู้ชม เราผ่านไป4ที่เนี่ยอร่อยทุกอย่างเลย
<laughs> บะหมี่เบตงจัดมา
เด็ดมากของร้านนี้นะฮะบอกว่าถ้าคุณนึกถึงบรรยากาศของใต้ๆเนี่ยนี่คือรสชาติออกใต้ๆ
ดูเส้นบะหมี่ดิ อ๋อเหรอ ชิมแซ เขาก็มาพร้อมกับหมูแดงแล้วก็เกี๊ยวนะคะ
มีเจียวด้วย
เกี๊ยวค่ะเกี๊ยวเกี๊ยว
เราไม่ต้องปรุงนะครับคุณผู้ชม โอ้ย
ชอบเส้นบะหมี่แบบนี้อร่อย อร่อยมาก ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ แอบชิมหมูแดงสิ
ขอบคุณเจียวกิ๊
แอบมีมันนิดนึง
โจ๊กโจ๊กนะละเอาดิ อ่อน
ชอบอ่ะชอบเส้นทุกคนดู เนาะ เป็นแบบบะหมี่เส้นบะหมี่ทำเองแน่นอน 100%
มาที่จานที่เราคอยข้าวหมูทอดกระเทียม
อ่ะพิม
ซึ่งต้องบอกว่าหน้าตาดีมาก
แต่เขาเสิร์ฟมาแบบนี้น่ารักดีนะพี่เนาะ
น่ารัก
คือถ้าเป็นคนไทยก็จะเสิร์ฟใส่จานแต่ว่าเป็นแบบว่าสไตล์จีนนะเขาก็เสิร์ฟใส่ถ้วยอ่ะเจ๊ะเจ๊ะ
คุณผู้ชมผมจะ คือ
เป็นไง
รสชาติละมุนละม่อม
ละมุนละม่อม
เป็นรสชาติแบบประนีประนอมอร่อย หมูอร่อย
เหมือนมันมีซอสอะไรสักอย่างด้วยอะค่ะมันไม่ใช่หมูกระเทียมแบบธรรมดา มันมีความหวานหวานอะ มันมีความหอมหอมอะ
อร่อยอร่อยหมดเลย ต้องบอกที่นี่ฮะมีเมนูเยอะมากหลากหลายโซนซาลาเปาโซนนึ่งโซนขนมจีบแล้วก็มีโซนอาหารเป็นประมาณอาหารจานเดียวที่นั่งทานเล่นก็ได้หรือว่าจะหนักๆอย่างบังกุเตก็มีนะ แล้วก็มีอาหารจานเดียวแล้วก็มีเครื่องดื่มมากมายเลย ชอบอ่ะ
แวะมาค่ะจงติ่มซำนะคะใครที่ชอบทานติ่มซำนะแล้วก็เป็นแบบว่ามีอาหารจานหลักด้วยอ่ะไม่ผิดหวัง
จริง
ร้านก็สวยแล้วก็ราคาแบบไม่แพงจับต้องได้จงติ่มซำค่ะ
จงใครครวญ
จงทานต่อค่ะหัวใจ
หัวใจใครเล่าใคร
ใครเราใคร
สนับสนุนรายการโดย
ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี
โอ้ยมีแต่น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะจะกินอะไรดีนะ
ซานตาเฟ่สาขาโลตัสลาดพร้าวสวัสดีครับ
เดี๋ยวปกติซานตาเฟ่เนี่ยจะคัดหน้าตาพนักงานแล้วก็คัดอายุด้วย
ครับ อันนี้ฝึกงานครับ
น่าจะฝึกนานมากกว่าไหนลุงลองบอกสิคะว่าถ้าคิดไม่ออกเนี่ยต้องกินเมนูอะไรดี
ใช่ คิดไม่ออกบอก5เมนูนี้จะแนะนำ5เมนูขายดี
ค่ะ
คิดไม่ออกบอก5เมนูนี้และเรื่องของเรื่องเนี่ยชายเสิร์ฟได้จัดการให้กับคุณป้าไว้ที่โต๊ะแล้ว
จริงครับป่ะ
ทั้ง 5เมนู
สุพจน์เธอทำงานดีมาก
รีบเหรอ
นำทางไป
รีบเหรอ
ไป โอ้
นี
ยพ่
บรรี่เจิดประเสริฐสั่ง
วันเจอประเสริฐสั่งดีมากประเสริฐศรีมณีเด้งเธอทำงานดีมาก
ใช่ นี่คือ 5 เมนูนะครับถ้าคิดไม่ออกบอกเลยว่า 5 เมนูนี้คือเมนูขายดีแล้วก็เด็ดทุกจาน
เรียกว่าเป็น top 5 ที่ซานตาเฟ่ทุกสาขาที่ใครๆมาก็ต้องสั่งนี่สเต็กไก่ Easy อร่อยแน่นอนตามมาด้วยใครไม่ทานไก่ก็หมูสิคะ
จ้ะ จ้ะ นั่นคือ
นี่คือสเต็กหมูสันนอก Easy และจานนี้น้องชอบมาก
เยี่ยมยอด คือ
แซลมอนสเต็กผักเขิมอ่ะ
การ present หนูดีมากยกเว้นปากหนูแย่มาก
ดีที่สุด อร่อย
ฝั่งพี่บ้างนะฮะอันนี้คือ filet mignon ไก่ spicy อบชีสดูอบอุ่นนะเพราะว่ามีเบคอนอบกรอบโคขุนเนื้อนำเข้า
อลัง ตายแล้วคุณ
แจ่มว้าวสกาวเดือนมาก
นี่มีครบเลยนะไก่หมูเนื้อปลาทุกสิ่งอย่างชิมของตรงหน้าก่อนนี่อันนี้เป็นหมูสันนอกนะคะ
ใช่ ได้
โคตรอร่อยอะนุ่มแบบว่า
พี่ขอชิม
งามอะ
ใกล้ทีมงานนี่คือ filet mignon ไก่ spicy อบชีสได้ค่ะนะฮะ
ขอชอบอะไรก็ได้ที่มีชีสดูชิ้นดูชิ้นดูชิ้นควันขึ้นแบบน่ากินเพราะว่ามันต้องโรยชีสร้อนๆไง
ควัน อร่อยมากคุณผู้ชม
พี่สวรรค์อร่อยลงตัวมากจานนี้
ถือเป็นโทเวของหลายๆคนเป็นทางด่วนทางลัดนะครับต้องหยิบเมนูสั่งเลยบอก5เมนูขายดีนี่คือ5เมนูจานดีจานเด่นที่คุณต้องสั่ง
อร่อย recommend ทุกจานเอาจริงซานตาเฟ่เมนูไหนก็อร่อย
พูดถึง ใช่พูดถึงซานตาเฟ่นะโปรเขาดีมากจะทานที่ร้านก็มีโปรหรือว่าถ้าคุณอาจจะสะดวกหรือว่าคุ้นเคยกับการอยู่บ้านไรเดอร์ก็มีทั้ง7พันธมิตรนะครับของซานตาเฟ่นะครับหรือทุกกลางสัปดาห์จะมีการไลฟ์สดกับสถานีมิสเต็กนะครับฝากไว้แล้วกันนะฮะกับทุกโปรของซานตาเฟ่อีนี่ไม่พูดเลยนะครับคุณผู้ชมค่ะ
ของดีอ่ะหยุดไม่ได้
สนับสนุนรายการโดย
ซานตาเฟ่เสิร์ฟความสุขทุกสถานี